สวัสดีครับนักเรียนวันนี้ก็มาอยู่กันในใบความรู้ที่3นะครับในใบความรู้นี้นะครับจะเป็นการพูดนะครับถึงการหาค่าความจริงนะครับของประพจน์ย่อยเนาะก่อนหน้านี้เนี่ยในใบความรู้ที่2นะครับเราเรียนกันไปในส่วนของ ตัวเชื่อมประพจน์ใช่ไหมเราเรียนกันไปในส่วนของตัวเชื่อมประพจน์แล้วก็มีการหาค่าความจริงเนาะของประพจน์ต่างๆไปแล้วบ้างนะครับทีนี้ในวันนี้เนี่ยเราจะหาค่าความจริงของประพจน์ย่อยเนาะเมื่อเขากำหนดประพจน์ย่อยของเรานะครับว่ามีค่าความจริงเป็นอะไรบ้างนะครับ ทีนี้นะครับวิธีการหานะครับค่าความจริงของประพจน์ย่อยในวันนี้นะครับเราจะหานะครับโดยการใช้แผนภาพต้นไม้นะครับเราจะหาโดยการใช้แผนภาพต้นไม้ นะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างนะครับดูตัวอย่างแรกกันเลยนะครับ ตัวอย่างที่1นะครับเขากำหนดประพจน์ P Q R มาให้นะครับโดยที่ประพจน์ P ของเรานะครับมีค่าความจริงเป็นเท็จ เขียนสัญลักษณ์ไว้นิดนึงประพจน์ Q ของเรามีค่าความจริงเป็นจริงนะครับ และประพจน์ R ของเรามีค่าความจริงเป็นเท็จ จากนั้นนะครับเขาให้พวกเราหาเนาะในแต่ละข้อนะครับว่าจะได้ค่าความจริงออกมาเป็นอะไรกันบ้าง เนาะทีนี้มาดูข้อที่1ก่อนนะครับเขาให้เราหา P แล้ว Q นะครับ P แล้ว Q เขียนโจทย์ก่อนนะครับ P แล้ว Q ลองดูซินะครับตัวแรกของเราประพจน์ P ของเราแทนค่าความจริงที่เป็นอะไรเอ่ย ประพจน์ P ของเราแทนค่าความจริงที่เป็นเท็จเนาะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเริ่มแทนเลย ประพจน์ P ของเรานะครับแทนค่าความจริงที่เป็นเท็จนะครับ ลากเส้นให้เขาหน่อยนะครับลากเส้นให้เขาด้วยนะครับจะได้รู้ว่าประพจน์ P ของเรานะครับมีค่าความจริงเป็นเท็จเนาะต่อมาครับประพจน์ Q ของเราครับประพจน์ Q ของเรามีค่าความจริงเป็นอะไรเอ่ย ประพจน์ Q ของเรามีค่าความจริงเป็น จริงนะครับ ประพจน์ Q ของเรามีค่าความจริงเป็นจริง เขียนค่าความจริงเสร็จแล้วอย่าลืมนะครับทุกครั้งเขียนค่าความจริงเสร็จเราต้องลากเส้นนะครับลากเส้นแทนค่าความจริงของแต่ละประพจน์ให้เขาด้วย โอเคในตอนนี้นะครับเรารู้แล้วนะครับว่าประพจน์ P ของเรานะครับประพจน์ P ของเรามีค่าความจริงเป็นเท็จนะครับและประพจน์ Q ของเรามีค่าความจริงเป็นจริงนะครับเรารู้แล้วเนาะนะครับทั้ง2ประพจน์นะครับมีค่าความจริงเป็นอะไรบ้างจากนั้นเราก็เอาทั้ง2ประพจน์นี้นะครับมาเชื่อมด้วยเครื่องหมายถ้าแล้วนะครับจับมันมาเชื่อมด้วยเครื่องหมายถ้าแล้วได้เลยนะครับแล้วก็ดูว่ามันได้ค่าความจริงออกมาเป็นอะไรนะ จับมาเชื่อมด้วยเครื่องหมายถ้าแล้วนะครับ จับมาเชื่อมด้วยเครื่องหมายถ้าแล้ว ทีนี้ดูนิดนึงนะครับเท็จนะครับเท็จแล้วจริง เท็จแล้วจริงจะได้ค่าความจริงเป็นอะไรเอ่ย ในคาบที่แล้วครูเคยสอนไปใช่ไหมในเครื่องหมายถ้าแล้วครูให้พวกเราท่องว่าอะไรเอ่ย เครื่องหมายถ้าแล้วเนี่ย มีค่าความจริงที่เป็นเท็จแค่กรณีเดียวใช่ไหมคือหน้าจริงหลังเท็จถ้าหน้าจริงหลังเท็จมันจะได้ค่าความจริงเป็นเท็จแต่ในที่นี้มันไม่ใช่หน้าจริงหลังเท็จเพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็จะได้ค่าความจริงเป็นอะไรเอ่ย เป็นจริงนะครับตรงนี้ โอเคเรียบร้อยแล้วเนาะนะครับตามสเต็ปเลยนะครับแทนค่าความจริงของประพจน์ย่อยก่อนนะครับแทนค่าความจริงของประพจน์ย่อยก่อนจากนั้นนะครับค่อยจับประพจน์ย่อยที่เราแทนค่าความจริงนะครับมาเชื่อมด้วยเครื่องหมายถ้าแล้วนะครับแล้วก็ดูค่าความจริงของเขานะ โอเคทีนี้มาดูข้อที่2ครับมาดูข้อที่2 R แล้ว P นะครับเขียนโจทย์ก่อน R แล้ว P มาดูนิดนึงนะครับประพจน์ R ของเรานะครับแทนค่าความจริงที่เป็นอะไรเอ่ย ประพจน์ R ของเราแทนค่าความจริงที่เป็นเท็จนะครับแทนค่าความจริงที่เป็นเท็จ เขียนเสร็จทุกครั้งอย่าลืมนะครับอย่าลืมนะครับลากเส้นให้เขาด้วยนะครับจะได้รู้ว่า ประพจน์ R ของเรานะครับมีค่าความจริงเป็นเท็จ ทีนี้ดูต่อนะครับประพจน์ P ของเราครับประพจน์ P ของเราแทนค่าความจริงที่เป็นอะไรเอ่ย เป็นเท็จนะครับเป็นเท็จ ประพจน์ P ของเราแทนค่าความจริงที่เป็นเท็จนะครับเขียนเสร็จทุกครั้งอย่าลืมนะครับลากเส้นเชื่อมให้เขาด้วยนะครับจะได้รู้ค่าความจริงของเขาโอเคครับตอนนี้เรารู้แล้วครับว่าค่าความจริงของประพจน์ R เป็นเท็จนะครับค่าความจริงของประพจน์ P เป็นเท็จเรารู้ค่าความจริงของ2ประพจน์ย่อยแล้วจากนั้นครับ นำค่าความจริงของทั้ง2ประพจน์นี้นะครับมาเชื่อมด้วยเครื่องหมายถ้าแล้วนะครับแล้วก็ดูนะครับว่าค่าความจริงของเขานะครับมีค่าความจริงเป็นอะไรนะครับเอามาเชื่อมด้วยเครื่องหมายถ้าแล้วนะครับ เครื่องหมายถ้าแล้วนะครับตรงนี้คือกรณีอะไรเอ่ย เท็จแล้วเท็จจะได้ค่าความจริงเป็นอะไรเอ่ยเครื่องหมายถ้าแล้วมีเท็จแค่กรณีเดียวคือหน้าจริงหลังเท็จใช่ไหม แต่ในที่นี้มันไม่ใช่กรณีนั้นนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ได้ค่าความจริงเป็น จริงนะครับ โอเค ทีนี้มาดูต่อนะครับในข้อที่3นะครับเขาให้เราหานะครับค่าความจริงของนะครับประพจน์ P ก็ต่อเมื่อ not P หรือนิเสธ P นะครับ ขั้นแรกนะครับเขียนโจทย์ก่อนนะครับ P ก็ต่อเมื่อนะครับ นิเสธ P หรือ not P นะครับ จากนั้นนะครับแทนค่าความจริงนะครับของแต่ละประพจน์ก่อนนะครับมาดูหน่อยซิประพจน์ P ของเรานะครับแทนค่าความจริงที่เป็นอะไรเอ่ย เป็นเท็จนะครับ เขียนลงไปนะครับเขียนค่าความจริงให้ตรงกับประพจน์ของเราด้วยนะจากนั้นก็ลากเส้นเชื่อมนะครับลากเส้นเชื่อมแทนค่าความจริงของเขาด้วย โอเค ทีนี้มาดูทางฝั่งขวามือบ้างนะครับทางฝั่งขวามือของเราเนี่ยเป็นนิเสธ P เนาะหรือว่า not P นะครับทีนี้ถ้าเป็นนิเสธเนี่ยขั้นแรกนะครับให้เราเขียนประพจน์เดิมของมันก่อนนะครับเขียนค่าความจริงของมันก่อนเนาะว่าประพจน์ P มีค่าความจริงเป็นอะไรจากนั้นนะครับเราก็ค่อยมาหานิเสธของมันเนาะว่ามันได้ออกมาเป็นอะไรนะครับ ประพจน์ P ของเรานะครับมีค่าความจริงเป็นเท็จเนาะประพจน์ P ของเรามีค่าความจริงเป็นเท็จนะครับเขียนให้ตรงกับประพจน์ P ด้วยนะ ประพจน์ P ของเรามีค่าความจริงเป็นเท็จนะครับ โอเคจากนั้นมาหานิเสธนะครับนิเสธของประพจน์ P หรือว่า not P นั่นเองนะครับ มาหานิเสธ P หรือว่า not P นั่นเอง เพราะฉะนั้นตรงนี้จะได้ค่าความจริงเป็นอะไรเอ่ย ประพจน์ P ของเรานะมีค่าความจริงเป็นเท็จเพราะฉะนั้นนิเสธของมันก็ต้องมีค่าความจริงเป็นอะไรเอ่ย เป็นจริงนะครับ โอเคตอนนี้เรารู้แล้วเนาะว่าประพจน์ P ของเรามีค่าความจริงเป็นเท็จนะครับและนิเสธ P หรือว่า not P ของเรานะครับมีค่าความจริงเป็นจริงนะครับเรารู้ค่าความจริงทั้ง2ประพจน์ย่อยแล้วนะครับจากนั้นเดี๋ยวเรานำมันมาเชื่อมด้วยเครื่องหมายก็ต่อเมื่อได้เลยนะครับแล้วก็ดูค่าความจริงของเขานะครับ เชื่อมด้วยเครื่องหมายก็ต่อเมื่อได้เลยนะครับตรงนี้ เครื่องหมายก็ต่อเมื่อนะครับลองดูนะเท็จก็ต่อเมื่อจริงจะได้ค่าความจริงเป็นอะไรเอ่ยตรงนี้ เครื่องหมายก็ต่อเมื่อครูเคยสอนไว้ว่าไงในคาบที่แล้วเหมือนกันเป็นจริง ต่างกันเป็นเท็จใช่ไหม แต่ในที่นี้นะครับค่าความจริงมันต่างกันเห็นไหมเพราะฉะนั้นมันก็ต้องเป็นเท็จนะครับตรงนี้ โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็รู้แล้วเนาะว่านะครับ P ก็ต่อเมื่อนิเสธ P นะครับจะได้ค่าความจริงของประพจน์นี้เป็นเท็จนะครับ ต่อมาครับมาดูในข้อที่4นะครับในข้อที่4นะ เขียนโจทย์ก่อนนะครับอันดับแรก P และ Q แล้วนิเสธ R P และ Q แล้วนิเสธ R นะครับเดี๋ยวเรามาแทนค่าความจริงก่อนเนาะ ทีนี้นะครับคณิตศาสตร์เนี่ยถ้ามีวงเล็บก็พยายามทำในวงเล็บก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวค่อยจับไปคิดรวมกันกับตัวข้างนอกทีเดียวเนาะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาแทนค่าความจริงของประพจน์ที่อยู่ในวงเล็บของเราก่อนตรงนี้นะลองมาดูซิประพจน์ P ของเรานะครับมีค่าความจริงเป็นอะไรเอ่ย มีค่าความจริงเป็นเท็จนะครับมีค่าความจริงเป็นเท็จ ประพจน์ P ของเรามีค่าความจริงเป็นเท็จนะครับแล้วประพจน์ Q ของเรามีค่าความจริงเป็นอะไรเอ่ย ประพจน์ Q ของเรามีค่าความจริงเป็นจริงนะครับ โอเคเราแทนค่าความจริงของแต่ละประพจน์เรียบร้อยแล้วเนาะทีนี้นะครับเดี๋ยวจับมันมาเชื่อมด้วยเครื่องหมายและนะครับแล้วดูค่าความจริงของเขานะว่ามันมีค่าความจริงเป็นอะไรนะครับตรงนี้ เท็จนะครับเท็จ และ จริงนะครับจะได้ค่าความจริงเป็นอะไรเอ่ย ในเครื่องหมายและเนี่ยครูเคยสอนไว้ว่าไงเอ่ยเครื่องหมายและ ถ้า เท็จตัวเดียวเท็จทันทีใช่ไหมเครื่องหมายและครูสอนไว้แบบนี้นะ เครื่องหมายและนะเท็จตัวเดียวเท็จทันทีเลยใช่ไหมเพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับเรารู้แล้วนะครับว่าในวงเล็บตรงนี้ของเรานะครับก็จะมีค่าความจริงเป็นเท็จนะครับ โอเค จากนั้นเดี๋ยวมาดูทางฝั่งขวามือบ้างนะครับมาดูทางฝั่งขวามือบ้างนะครับลองมาดูซิ เป็นนิเสธ R นะครับหรือว่า not R นั่นเองนะขั้นแรกมาดู ประพจน์นะครับมาดูค่าความจริงของประพจน์ R ก่อน เดิมทีประพจน์ R ของเราเนี่ยมีค่าความจริงเป็นเท็จเนาะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเขียนค่าความจริงนะครับของประพจน์ R ก่อน ตรงนี้นะที่ประพจน์ R นะครับมีค่าความจริงเป็นเท็จนะครับที่ประพจน์ R เฉยๆนะยังไม่ได้หานิเสธนะครับ ที่ประพจน์ R เฉยๆนะครับมีค่าความจริงนะครับเป็นเท็จนะจากนั้นเดี๋ยวเรามาหานิเสธของมันนะครับว่ามีค่าความจริงเป็นอะไร เพราะฉะนั้นนิเสธของประพจน์ R ตรงนี้จะได้ค่าความจริงเป็นอะไรเอ่ย นิเสธของประพจน์ R ตรงนี้จะได้ค่าความจริงเป็นอะไรเอ่ยตรงข้ามกันนะครับ ประพจน์ R เนี่ยมีค่าความจริงเป็นเท็จเพราะฉะนั้นนิเสธของมันก็ต้องเป็นอะไรเอ่ยตรงข้ามกันก็ต้องเป็นจริงนะครับ โอเค ทีนี้นะครับเรารู้ค่าความจริงนะครับของทั้งวงเล็บทางซ้ายมือนะครับแล้วก็รู้ค่าความจริงของทางฝั่งขวามือเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้เดี๋ยวเราจับมันมาเชื่อมด้วยเครื่องหมาย ถ้าแล้วได้เลยนะครับแล้วก็ดูค่าความจริงของมันนะว่ามันมีค่าความจริงเป็นอะไรนะครับ จับมาเชื่อมด้วยเครื่องหมายถ้าแล้วได้เลยนะครับตรงนี้ ลองดูนะครับ เท็จแล้วจริงจะได้ค่าความจริงเป็นอะไรเอ่ยเครื่องหมายถ้าแล้วนะครับเท็จแค่กรณีเดียวคือหน้าจริงหลังเท็จแต่ในที่นี้มันไม่ใช่หน้าจริงหลังเท็จนะครับเพราะฉะนั้นมันก็ต้องเป็นจริงนะครับตรงนี้ โอเคนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับเราได้แล้วนะครับว่า ประพจน์นะครับของ P และ Q แล้วนิเสธ R นะครับ จะได้ออกมาว่ามีค่าความจริงเป็นจริงนะครับ ทีนี้เดี๋ยวลองมาดูตัวอย่างถัดมานะครับในตัวอย่างที่2นะ ตรงนี้ก็จะ เพิ่มเลเวลขึ้นมาอีก step หนึ่งนะครับตรงนี้ ทีนี้เดี๋ยวลองมาดูนะเขากำหนดให้ประพจน์ P นะครับมีค่าความจริงเป็นจริงนะเดี๋ยวเขียนสัญลักษณ์ไว้นิดนึงจะได้ดูง่ายๆตอนแทน ประพจน์ Q มีค่าความจริงเป็นเท็จ และประพจน์ R มีค่าความจริงเป็นเท็จนะครับ จากนั้นเดี๋ยวเรามาหาข้อที่1เลยนะอันดับแรกเขียนโจทย์ก่อนนะครับ จากนั้นนะครับแทนค่าความจริงของแต่ละประพจน์ได้เลยนะครับลองมาดูนะครับตรงนี้ที่ประพจน์ P นะครับ มีค่าความจริงเป็นอะไรเอ่ยที่ประพจน์ P ของเรา มีค่าความจริงเป็น จริงนะครับที่ประพจน์ P ของเรามีค่าความจริงเป็นจริงนะครับเขียนแทนลงไป โอเคจากนั้นมาดูทางฝั่งขวามือ นะครับมาดูทางฝั่งขวามือตรงนี้นะครับที่ประพจน์ P ตรงนี้ของเรามีค่าความจริงเป็นจริงนะครับ เขียนแทนค่าความจริงลงไปได้เลยนะครับตรงนี้ ที่ประพจน์ Q ของเรามีค่าความจริงเป็นอะไรเอ่ย เป็นเท็จนะตรงนี้เป็นเท็จ โอเคทีนี้นะครับเดี๋ยวเราหาในวงเล็บตรงนี้ก่อนเนาะนะครับยังหารวมกันไม่ได้นะเราต้องหาในวงเล็บตรงนี้ก่อนนะอย่าลืมนะครับว่าทั้งสองประพจน์นี้มันถูกเชื่อมด้วยเครื่องหมาย ถ้าแล้วนะครับเราเพิ่งจะแทนค่าความจริงของแต่ละประพจน์เสร็จเองนะครับอย่าลืมจับมาเชื่อมด้วยเครื่องหมายถ้าแล้วนะเช็คค่าความจริงของเขาก่อนนะครับว่าตรงนี้เราได้ค่าความจริงเป็นอะไร จับมาเชื่อมด้วยเครื่องหมายถ้าแล้วนะครับตรงนี้ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับจริง จริงนะครับจริงแล้วเท็จนะครับจะได้ค่าความจริงเป็นอะไรเอ่ยเครื่องหมายถ้าแล้วครูสอนว่าไงมีเท็จแค่กรณีเดียวคือหน้าจริง หลังเท็จใช่ไหม ซึ่งอันนี้ก็คือหน้าจริงหลังเท็จเพราะฉะนั้น มันก็เป็นเท็จเลยนะครับตรงนี้ โอเคนะครับทีนี้เรารู้ค่าความจริงนะครับของทั้งทางฝั่งซ้ายมือนะครับแล้วก็ทางฝั่งขวามือเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้เดี๋ยวเราจับเขามาเชื่อมด้วยเครื่องหมาย และได้เลย นะครับตรงนี้ จับมาเชื่อมกันได้เลย เพราะฉะนั้นตรงนี้เราจะได้ค่าความจริงเป็นอะไรเอ่ย จริง และเท็จนะครับจะได้ค่าความจริงออกมาเป็นอะไรเอ่ยเครื่องหมายและนะครับ เท็จตัวเดียวเท็จทันทีใช่ไหมเพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็ได้แล้วนะครับว่า เป็นเท็จ โอเคเรียบร้อย นะครับ มาดูต่อนะครับในข้อที่2นะครับในข้อที่2ตรงนี้ P และ Q หรือ R นะครับ P และ Q หรือ R เขียนโจทย์ก่อน P และ Q หรือ R นะครับโอเคเดี๋ยวครูจะทำจากในวงเล็บก่อนเนาะ นะครับ มาดูค่าความจริงของประพจน์ย่อยก่อนตรงนี้ ที่ประพจน์ P นะครับที่ประพจน์ P มีค่าความจริงเป็นอะไรเอ่ยที่ประพจน์ P ของเรา มีค่าความจริงเป็นจริงนะครับเขียนแทนลงไป จากนั้นมาดูที่ประพจน์ Q นะครับที่ประพจน์ Q ของเรามีค่าความจริงเป็นอะไรเอ่ย ที่ประพจน์ Q ของเรานะมีค่าความจริงเป็นเท็จนะครับ โอเคมีวงเล็บเดี๋ยวทำในวงเล็บให้เสร็จก่อนเนาะเพิ่งแทนค่าความจริงเสร็จจับเขามาเชื่อมด้วยเครื่องหมาย และนะครับดูค่าความจริงของเขาหน่อยนะตรงนี้ จริงนะครับจริงและเท็จได้อะไรเอ่ยเครื่องหมายและ เท็จตัวเดียวเท็จทันทีใช่ไหมเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นเท็จเลยนะครับ โอเคทีนี้เดี๋ยวมาดูทางฝั่งขวามือบ้างนะครับทางฝั่งขวามือ นะครับ ที่ประพจน์ R ของเรามีค่าความจริงเป็นอะไรเอ่ย เป็นเท็จนะ แทนลงไปเลยเป็นเท็จ โอเคนะครับ รู้ค่าความจริงทั้งทางฝั่งซ้ายมือแล้วก็ทางฝั่งขวามือเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เดี๋ยวจับเขามาเชื่อมด้วยเครื่องหมาย หรือนะครับ หรือนะครับตรงนี้ จับมาเชื่อมกันได้เลย แล้วก็เช็คค่าความจริงของเขานะครับ เท็จนะครับ เท็จหรือเท็จ จะได้ค่าความจริงเป็นอะไรเอ่ยตรงนี้ เครื่องหมายหรือ เครื่องหมายหรือนะครับ มีเท็จแค่กรณีเดียวใช่ไหม ก็คือเท็จหรือเท็จใช่ไหม เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะได้เป็นเท็จนะครับ โอเค ทีนี้มาดูต่อในข้อที่3นะครับ ในข้อที่3 P นะครับ P แล้ว Q ก็ต่อเมื่อ not P นะครับ เดี๋ยวแทนค่าความจริงในประพจน์ย่อยก่อนนะครับ ตรงนี้ ดูในวงเล็บก่อนนะ ดูในวงเล็บก่อนนะครับ ตรงนี้ ที่ประพจน์ P ของเรามีค่าความจริงเป็นอะไรเอ่ยตรงนี้ ที่ประพจน์ P ของเรา ที่ประพจน์ P ของเราตรงนี้มีค่าความจริงเป็นจริงนะครับ ที่ประพจน์ Q ของเรานะครับ ที่ประพจน์ Q ของเราตรงนี้ มีค่าความจริงเป็นอะไรเอ่ย เป็นเท็จนะครับ เขียนแทนลงไป ยังไม่เสร็จนะครับ ในวงเล็บของเรามันเชื่อมด้วยเครื่องหมายถ้าแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เราเพิ่งเขียนค่าความจริงเสร็จ เดี๋ยวจับเขามาเชื่อมด้วยเครื่องหมายถ้าแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้จะได้ค่าความจริงเป็นอะไรเอ่ย เครื่องหมายถ้าแล้วครูสอนว่าไง เครื่องหมายถ้าแล้ว เครื่องหมายถ้าแล้วนะครับ มีเท็จแค่กรณีเดียวใช่ไหม เครื่องหมายถ้าแล้ว มีเท็จแค่กรณีเดียวคือหน้าจริงหลังเท็จแล้วจะได้เท็จนะครับ ตรงนี้ โอเคนะครับ ได้แล้วนะครับ ทางฝั่งซ้ายมือ ทีนี้เดี๋ยวมาทำทางฝั่งขวามือกันบ้างนะครับ not p นะครับ หรือว่านิเสธ p ขั้นแรกเดี๋ยวเราดูที่ประพจน์ p ก่อนนะ ก่อนที่จะหานิเสธของเขา ที่ประพจน์ P ของเรามีค่าความจริงเป็นอะไรเอ่ย ที่ประพจน์ P ของเรา มีค่าความจริงเป็น จริง นะครับ ตรงนี้ โอเค จากนั้นเดี๋ยวเรามาหา not P หรือนิเสธ P ได้เลยนะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวลากเส้นนะครับ นิเสธเชื่อมให้เขาด้วย นิเสธของประพจน์ P นะครับ ตรงนี้จะได้ว่าอะไรเอ่ย ประพจน์ P นะครับเป็นจริง เพราะฉะนั้นนิเสธของมันก็จะได้เป็น เท็จนะครับ ตรงนี้ โอเคนะครับ เราได้ค่าความจริงนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ทั้งทางฝั่งซ้ายมือ แล้วก็ทางฝั่งขวามือนะครับ จากนั้นเดี๋ยวเรานำเข้ามาเชื่อมด้วยเครื่องหมาย ก็ต่อเมื่อนะครับ เพื่อดูค่าความจริงของเขานะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้จะได้ค่าความจริงออกมาเป็นอะไรเอ่ย เท็จ ก็ต่อเมื่อเท็จจะได้ค่าความจริงเป็นอะไรเอ่ย เครื่องหมายก็ต่อเมื่อครูสอนว่าไง เหมือนกันเป็นจริง ต่างกันเป็นเท็จใช่ไหมในที่นี้มันเป็นเท็จเหมือนกันทั้งคู่นะครับ เพราะฉะนั้นมันก็ต้องเป็น จริงนะครับ เหมือนกันเป็นจริง โอเคนะครับ ตรงนี้ ทีนี้นะครับมาดูต่อนะในข้อที่4นะครับ ในข้อที่4ตรงนี้เดี๋ยวเขียนโจทย์ก่อนอันดับแรก P และ Q ในวงเล็บนะ หรือ R เชื่อมด้วยเครื่องหมายถ้าแล้วนิเสธ R หรือจะเรียกสั้นๆว่า not R ก็ได้นะ ทีนี้เดี๋ยวครูจะทำในวงเล็บก่อนนะครับ โอเคมาดูที่วงเล็บแรกตรงนี้ก่อนนะ ที่ P หรือที่ P และ Q นะครับ ตรงนี้ ที่ประพจน์ P ของเรามีค่าความจริงเป็นอะไรเอ่ย ที่ประพจน์ P ของเรา มีค่าความจริงเป็น จริงนะครับ ที่ประพจน์ Q ของเรานะครับ ที่ประพจน์ Q ของเรา เดี๋ยวครูเปลี่ยนสีแป๊บนึง ที่ประพจน์ Q ของเรามีค่าความจริงเป็นอะไรเอ่ย ที่ประพจน์ Q ของเรามีค่าความจริงเป็นเท็จนะครับเขียนแทนลงไป มีวงเล็บนะครับ มีวงเล็บทำในวงเล็บให้เสร็จก่อนนะ ในวงเล็บเราถูกเชื่อมด้วย ตัวเชื่อมอะไร และนะครับ เดี๋ยวเช็คค่าความจริงให้เขาก่อนนะครับ ตรงนี้ จริงนะครับจริงและเท็จนะครับจะได้ค่าความจริงเป็นอะไรเอ่ยเครื่องหมายและเท็จตัวเดียวเท็จทันทีก็เป็นเท็จนะ โอเค ทีนี้มาดูที่ประพจน์ R ต่อนะครับมาดูที่ประพจน์ R ต่อ มีค่าความจริงเป็นอะไรประพจน์ R เป็นเท็จนะครับ ที่ประพจน์ R ของเรามีค่าความจริงเป็นเท็จ ทีนี้เราได้แล้วนะครับ เป็นเท็จกับเท็จเนาะถูกเชื่อมด้วยตัวเชื่อมหรือ จับมาเชื่อมกันได้เลย ตรงนี้ เท็จหรือเท็จจะได้ค่าความจริงเป็นอะไรเอ่ยตรงนี้เท็จหรือเท็จก็ต้องเป็น เท็จนะครับตรงนี้ โอเคทางฝั่งซ้ายมือเนี่ยเราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะทีนี้เดี๋ยวมาดูทางฝั่งขวามือบ้างนะตรงนี้มันเป็น not r หรือว่านิเสธ r นั่นเอง ทีนี้เดี๋ยวไปดูที่ประพจน์ r ก่อนเนาะก่อนที่จะไปหานิเสธของมันที่ประพจน์ r นะครับประพจน์ r อย่างเดียวนะมีค่าความจริงเป็นเท็จนะครับ ที่ประพจน์ r อย่างเดียวมีค่าความจริงเป็นเท็จนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับหานิเสธของมันหน่อยนะครับนิเสธของประพจน์ r นะครับก็คือค่าความจริงที่มันตรงข้ามกันนะครับ อาจจะได้เป็นอะไรเอ่ยตรงนี้ ประพจน์ r ของเราเป็นเท็จเพราะฉะนั้นนิเสธของประพจน์ r ก็ต้องเป็น จริงนะครับตรงนี้ แทนค่าลงไป โอเคนะครับตอนนี้เราได้ค่าความจริงนะครับ ทั้งสองฝั่งแล้วนะทั้งทางฝั่งซ้ายมือแล้วก็ทางฝั่งขวามือเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจับมันมาเชื่อมด้วย ตัวเชื่อมอะไรเอ่ย ตัวเชื่อมถ้าแล้วนะครับเพื่อเช็คค่าความจริงของเขาเนาะ ตรงนี้นะครับ เท็จนะครับเท็จแล้วจริงนะครับจะได้ค่าความจริงเป็นอะไรเอ่ย ตัวเชื่อมถ้าแล้วครูสอนว่าไงมีเท็จแค่กรณีเดียวใช่ไหมคือหน้าจริงหลังเท็จนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ มันไม่ใช่หน้าจริงหลังเท็จเพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็ต้องเป็นอะไร มันก็ต้องเป็นจริงนะครับ โอเคนะครับวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับเดี๋ยวที่เหลือครูจะให้ไปทำแบบฝึกหัดนะครับ